เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่อง realme 6i กันนะครับ มาดูที่ลักษณะตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ลักษณะตัวกล่องที่สมบูรณ์นะครับ ซีลต้องเป็นแบบนี้ มาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแจ้งว่ากล้อง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้าน มี เอ ไอ ด้วยนะครับ โปรเซสเซอร์ Helio จี แปดสิบ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ระบบ Quick Charge สิบแปด วัตต์ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของผู้นำเข้าสินค้านะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ realme 6i ตรงนี้จะเป็นชื่อรุ่น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการบอกสเปคนะครับ ก็คือ RAM สาม กิก ROM หกสิบสี่ กิก ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่น RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครือข่ายที่รองรับนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ขึ้น แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย และ หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของสีแล้วก็ อิมมี่เครื่องนะครับ สีที่ได้มาคือสี White Milk นะครับ รุ่นนี้สีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่สองสีนะครับ ก็คือสี White Milk แล้วก็สี Green Tea และตรงนี้จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ตาครุฑของกสทช เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ในส่วนของด้านล่างของกล่องนะครับ ก็จะมีเบอร์โทร call center นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สอง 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 เวลาเรามีปัญหาอะไรก็โทรไปปรึกษาไปสอบถามกับ call center ของทาง realme ได้นะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเครื่องมีปัญหา เราสามารถโทรให้ทางศูนย์บริการส่งรถมารับเครื่องของเราไปซ่อมได้นะครับ โดยที่เราจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย แต่เครื่องต้องอยู่ในประกันหนึ่งปีนะครับ โอเค ลักษณะตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รอช้านะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยหลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอ Hey Welcome to Realme Family ตัวนี้ก็จะเป็น Quick Guide Information Guide เก็บไปอ่านกัน มีเคสซิลิโคนมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีดำใสนะครับ หรือสีลมควัน ตัวเคสก็ดูหนาๆดีอยู่นะครับ มาดูที่มุมของเคสนะครับ ก็มีรอยโค้งเข้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบในการใส่เคสกับเครื่องดูอีกครั้งนะครับ ว่าหลังจากที่เราใส่เครื่องแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เข็มจิ้มซิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัวเครื่องกันอีกครั้งนะครับ มาดูกันในกล่องมีอะไรอีกไหมหัวชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับ ความยาวของสายประมาณ หนึ่ง เมตร ตัวอะแดปเตอร์ หัวเสียบจะเป็นแบบแบนนะครับ ช่องอะแดปเตอร์จะมีช่องสีเหลืองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง realme นะครับ ดูซิจ่ายไฟเท่าไหร่ ตัวอะแดปเตอร์จะจ่ายไฟ เก้าโวลต์ สองแอมป์หรือ สิบแปด วัตต์นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ นี่เราแกะใหม่กันจริงๆเลยนะ มาดูที่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี White Milk นะครับ โอ้ยสีขาวสวยเหมือนกันนะ ดีไซน์คลาสสิกโดยคุณนาโอโตะฟุคาซาวะนะครับ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้สามารถดึงออกได้นะครับ ถ้าเราไม่ดึงออกเวลาติดไปนานๆ มันก็อาจจะทำให้สีมันก็จะเพี้ยนไม่เท่ากันนะครับ แนะนำว่าเวลาใช้งานแกะดึงออกได้เลย ด้านหน้าตัวเครื่องจะมีการติดฟิล์มกันรอยมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอหยดน้ำเต็ม สิบหกจุดห้า เซนหรือ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดของจอ หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็น เอช ดี พลัส นะครับ อัตราการแสดงผล แปดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะใช้กระจก Corning Gorilla Glass สาม มาดูที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะมีช่องปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ส่วนที่ด้านซ้ายนะครับ จะมีถาดใส่ซิม แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ช่องใส่ซิมจะเป็นแบบ สาม ช่องนะครับ ก็คือสามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ สอง ซิม แล้วก็ใส่ memory ได้ หนึ่ง อันนะครับ Micro เอส ดี รองรับสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ จะมีช่องลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ช่องไมค์ และช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นลำโพงสนทนา กล้องหน้าจะเป็นแบบหยดน้ำ ความละเอียดของกล้องหน้าก็คือ สิบหก ล้าน ตัวนี้จะรองรับการถ่ายวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี อยู่ที่ สามสิบ frame rate นะครับ มาดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ข้างบนนี้จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน เลนส์ถ่ายภาพบุคคล แล้วก็เลนส์มาโคร ในส่วนนี้จะเป็นไฟแฟลชนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการสแกนนิ้ว ตัวขอบของเลนส์กล้องจะนูนมาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบใส่เคสที่แถมมานะครับ หลังจากที่เราใส่เคสแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีดำตัดกับสีขาว ปุ่มกดแน่นกระชับ ดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ตัวขอบของเคสซิลิโคนก็จะงุมเข้ามานะครับ เพื่อป้องกันตรงขอบ แล้วก็ในส่วนของกระจกของเครื่องนะครับ เวลาที่ใส่เคสซิลิโคน แล้วเราเอานิ้วมาที่ปุ่มสแกนนิ้ว มันก็จะรู้สึกได้นะครับ ว่าในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ หลักๆของตัวเครื่องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดเครื่องกันดูนะครับ ตัว Wi-Fi จะมีเฉพาะคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จะไม่มีคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ โห น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น realme ยู ไอ เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นใช้งาน ก่อนอื่นเรามาเพิ่มแสงกันก่อนนะครับ เราจะได้ดูกันง่ายๆ ด้านข้างก็จะมี sidebar เป็นเมนูทางลัดนะครับ ตามนี้นะครับ ชื่ออุปกรณ์ realme หก ไอ เวอร์ชัน ยู ไอ เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ Android สิบ ซี พี ยู เป็น จี แปดสิบ นะครับ แรม สาม กิก มาดูที่พื้นที่นะครับ พื้นที่ของเครื่อง หกสิบสี่ กิก สามารถใช้งานได้ ห้าสิบจุดสาม กิก นะครับ ตัว realme หก ไอ จะมีให้ปรับอุณหภูมิของหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้เป็นโทนเย็น ค่าเริ่มต้น แล้วก็โทนอุ่น ถ้าโทนอุ่นก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าในมือถือที่ถ่ายไปจะมองเห็นชัดหรือเปล่า มาดูขนาดของตัวอักษรนะครับ ขนาดของตัวอักษรก็จะมีอยู่ ห้า ขนาดนะครับ เล็ก ค่าเริ่มต้น ปกติ ใหญ่ ใหญ่กว่าปกติ เดี๋ยวเราเลือกแบบปกตินะครับ เราจะได้ดูกันง่ายๆ เครื่องมืออำนวยความสะดวก มาที่ปุ่มการนำทางนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มนะครับ สามารถสลับซ้ายขวาได้ ให้ดูในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าให้เอาสามปุ่มนี้ออกได้นะครับ ให้เรากดที่ตัวนี้นะครับ ลักษณะท่าทางการลากนิ้ว แล้วก็ปุ่มข้างล่างมันก็จะหายไป เดี๋ยวมาทดสอบในการสแกนลายนิ้วมือดูบ้างนะครับ สามารถเพิ่มลายนิ้วมือได้สูงสุด ห้า ลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่ามันจะสแกนเร็วไหม กดปุ๊บ เฮ้ย เป็นไง ใช้ได้นะ กด ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ดูนะ แตะปุ๊บ ขึ้นเลย โอเค สำหรับการสแกนลายนิ้วมือก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ สแกนได้รวดเร็ว เดี๋ยวมาทดสอบสแกนใบหน้ากันดูเนาะ อ่า เดี๋ยวลองดูซิ <laughs> ผมยุ่งมาก เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เราต้องเข้าไปตั้งอีกแล้วนะครับ ก็คือมันแค่ปลดล็อกตรงนี้ เข้าไปตั้งเพิ่ม ให้มาตั้งค่าในส่วนนี้เพิ่มนะครับ ก็คือการปลดล็อกหน้าจอ กดเข้าไปแล้วก็เลือกว่าการปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วเรามาดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวดูนะ ปิดหน้าจอแล้วนะครับ แล้วก็กดเปิด มันก็จะเข้ามาหน้าที่เราต้องการนะครับ ก่อนจบคลิปขอดูกล้องหน้าของ realme หก ไอ กันบ้างนะครับ โอ้โห ผมฟูเลยอ่ะ หน้าโซไหม พอเราเข้ามาที่กล้องหน้าระบบ เอ ไอ ก็จะเปิดโหมด Beauty ให้เราเลยทันทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็จะไม่ตกใจหน้าตัวเอง <laughs> แล้วมันก็จะมีให้ปรับหลายอย่างนะครับ ถือว่ากล้องหน้านี่โอเคมากเลยนะ ชัดมาก เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้กัน ก็โอเคอยู่นะ ได้นะ ได้ได้ได้อ่า รู้สึกว่าชัตเตอร์มันจะช้าๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะครับ ให้พี่ณเดชน์ไปทำการทดสอบเล่นเครื่องของ realme 6i มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าการใช้งานต่างๆ เป็นอะไรอย่างไงบ้าง กล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไง การถ่ายวิดีโอหรือการเล่นเกมเป็นอะไรยังไง ที่สำคัญนะครับก็คือระบบทัชสกรีนเป็นแบบไหน เดี๋ยวพี่ณเดชน์จะรีบทำคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ